ดีไซน์ของ Honda HR-V ใหม่ของเรานะคะ เราได้ทำการปรับตั้งองศาของเสา A นะคะ ให้รับกับฝากระโปรงหน้า โดยเราได้เล่นเส้นสายแนวนอนยาวนะคะ ไปจนถึงด้านหลังนะคะ ให้มีความสปอร์ตคูเป้มากยิ่งขึ้นค่ะ มันจึงมาก คุณผู้ชมคะวันนี้พบกับออย HONDA MASUK ค่ะ ออยจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมกับ All New HR-V e:HEV คันนี้เลยนะคะ จะมีทั้งหมด สาม รุ่นนะคะ ก็คือรุ่น E ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และรุ่น อี แอล นะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน และคันที่จอดอยู่นี้เลยนะคะ ก็คือรุ่น RS ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ Honda HR-V ใหม่ทุกรุ่นย่อยนะคะ จะขับเคลื่อนด้วยพลัง Full Hybrid e:HEV ที่ประสานการทำงานอันทรงพลังร่วมกันของมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว กับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ สิบหก วาล์ว พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติทดแปรผันต่อเนื่องไฟฟ้า อี ซี วี ที โดยมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว มอบกำลังสูงสุดทั้งระบบได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า ตอบสนองทันใจด้วยแรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร โดยให้อัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยมถึง ยี่สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร และมีอัตราการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำ สำหรับสีที่มีจำหน่ายนะคะ จะมีทั้งหมด ห้า สีค่ะ สีเทา Metal Alloy สีแดง Ignite Two Tone สีขาว Premium Sunlight สีขาวแพลตินัม และสีดำคริสตัลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกระจังหน้าดีไซน์สปอร์ตแบบพรีเมียมนะคะ ซึ่งตรงนี้ออยรู้สึกว่าถ้ามันกระทบกับแสงแดดนะคะ มันจะดูวาวๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะตกแต่งด้วยป้าย RS นะคะสำหรับรุ่น RS ของเรานะคะ ที่สปอร์ตพรีเมียมมากๆ และเอกลักษณ์ของเรานะคะที่บ่งบอกถึง e:HEV นะคะ ก็คือจะเป็นกรอบสีฟ้าแบบนี้ค่ะ และสิ่งที่ออยชอบมากๆอีกหนึ่งอย่างนะคะ โดดเด่นมากค่ะสำหรับรุ่น RS นะคะ จะมีเส้นสายตรงไปอย่างนี้ค่ะ เขาเรียกว่า Amp Up นะคะ ตึ๊ดๆไปเหมือนแบบ อัตราการเต้นของหัวใจนะคะ ในส่วนของกันชนหน้านะคะ เราจะเป็นดีไซน์สปอร์ตสีดำนะคะ แล้วตัดด้วย โครเมียมตรงนี้นะคะ ไฟหน้าและไฟส่องสว่างกลางวันหรือไฟ Daytime Running Light และไฟตัดหมอกค่ะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี และพิเศษอีกหนึ่งอย่างค่ะของรุ่น RS นะคะ ก็คือไฟเลี้ยวค่ะ จะเป็นแบบ Sequential Sequential ก็คือเวลาเรากดล็อกรถหรือว่าเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวไฟนะคะจะวิ่งเป็นจังหวะแบบนี้ค่ะ นี่สวยมากๆเลย ดีไซน์ของ Honda HR-V ใหม่ของเรานะคะ เราได้ทำการปรับตั้งองศาของเสา A นะคะ ให้รับกับฝากระโปรงหน้า โดยเราได้เล่นเส้นสายแนวนอนยาวนะคะ ไปจนถึงด้านหลังนะคะ ให้มีความสปอร์ตคูเป้มากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับรุ่น RS นะคะ จะเป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ รัดด้วย Bridgestone Alenza นะคะ ขนาด สองสองห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด ซึ่งดีไซน์ตัวนี้นะคะจะเป็นสีเทานะคะ ดีไซน์สปอร์ตมากๆเลย ให้ feeling ในการขับขี่ที่นุ่มนวลนะคะ ซุ้มล้อนะคะ และชายกันกระแทกด้านข้างค่ะ จะตัดด้วยสีดำนะคะ แล้วตกแต่งด้วยโครเมียมด้านข้างค่ะ ถัดมาในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เราจะมีไฟเลี้ยวด้านข้างด้วย แล้วก็เวลาล็อกรถนะคะ จะมีไฟกระพริบพร้อมกับพับเก็บให้เราอัตโนมัติเลยค่ะ มือจับประตูนะคะก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ และเรากุญแจของเราเป็นแบบ smart key เพียงแค่ลูกค้านะคะ อยู่ในรัศมี แปดสิบ เซนติเมตร แล้วก็พกกุญแจไว้ด้วยนะคะ เอามือสอดค่ะ ประตูก็จะปลดล็อกอัตโนมัติให้เราเลย และเมื่อเราปิดนะคะ เพียงแค่ touch เบาๆแบบนี้ค่ะ ติด นี่ เลิศอ่ะ หลังคาด้านบนตัวรถ HR-V ใหม่ของเรานะคะ จะเป็นแบบ Panoramic Glass Roof ซึ่งจะเป็นกระจกนะคะ เดี๋ยวออยจะพาไปดูด้านในอีกทีหนึ่ง กระจกก็คือจะแบ่งเป็นช่วงด้านหน้าและก็ช่วงด้านหลังนะคะ เราสามารถป้องกันแสง ยู วี ได้เลยนะคะ ก็คือทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี และป้องกันสูงสุดได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เอกลักษณ์ของ Honda HR-V ของเรานะคะ จะต้องมีที่จับเปิดประตูตรงนี้ค่ะ นี่ ดีไซน์สปอร์ตมาก ๆ เลยนะคะ มาดูในส่วนของท้ายรถบ้างนะคะ ซึ่งเราอยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาดูตัวจริงมาก ๆ เลยค่ะ ถ้าดูจากตัวจริงนะคะ เอกลักษณ์ของ RS ค่ะ จะเป็นแบบ Smoke Lane Smoke Lane ก็คือจะเป็นแบบรมดำตัวนี้นะคะ และเอกลักษณ์อีกหนึ่งจุดของ RS ของเราค่ะ ไฟเบรกของเรานะคะ จะราดยาวไปเชื่อมกับฝั่งด้านนู้นนะคะ ซึ่งทำให้สวยงามและสปอร์ตพรีเมียมมาก ๆ เลยค่ะ ในส่วนสปอยเลอร์หลังนะคะ จะมีในทุกรุ่นนะคะ ซึ่งจะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม ตรงนี้เลยค่ะ Honda HR-V ใหม่ค่ะ มาพร้อมกับระบบ Hand Free และระบบ Walk Away Close ซึ่งเดี๋ยวออยทำให้ดูค่ะ สอดเท้าเข้าไป
Wow.
นี่เปิดขึ้นเลยแบบไฟฟ้านะคะ ซึ่งจะมีในรุ่น อี แอล และ RS นะคะ และยังไม่พอค่ะ เรามีระบบ Walk Away Close ก็คือลูกค้าจะต้องมากดปุ่มตรงนี้ก่อนนะคะ ให้เป็นสีเขียว และเดินห่างจากตัวรถค่ะ ฝากระโปรงท้ายก็จะปิดลงและล็อกรถให้อัตโนมัติเลยค่ะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระท้ายนะคะ ซึ่งจะกว้างขวางมากค่ะ สามารถจุของได้เยอะมากๆเลย มาพร้อมกับชุดซ่อมยางนะคะ ก็จะมีน้ำยานะคะ มีแม่แรงนะคะ แล้วก็คู่มือการใช้งานค่ะ ในส่วนของด้านใต้ห้องเก็บสัมภาระท้ายนะคะ ซึ่งจะมีช่องอเนกประสงค์นะคะ ลูกค้าสามารถเก็บของได้ตามความต้องการของลูกค้าได้เลยค่ะ รุ่น RS นะคะ จะมีแผงกั้นห้องสัมภาระท้ายมาพร้อมกับตัวรถด้วยเลยค่ะ สำหรับรถยนต์ Honda HR-V คันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถพับเบาะได้แบบ หกสิบสี่สิบ เลย ซึ่งวิธีการพับก็คือง่ายๆมากเลยค่ะ ดึงด้านข้างตรงนี้นะคะ ลง ก็คือลูกค้าสามารถเก็บของและเพิ่มพื้นที่บรรจุได้เยอะมากๆเลยค่ะ และยังสามารถเพิ่มพื้นที่นะคะ เวลาเราเก็บของแนวสูงนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ และวิธีการพับเบาะอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือการพับเบาะแบบแนวยาวนะคะ ซึ่งสามารถเก็บของได้จากด้านหน้าจนไปถึงด้านหลังเลยนะคะ ก็คือถอดหมอนตรงนี้นะคะ และเลื่อนเบาะมาด้านหน้าให้สุดนะคะ แล้วก็ ดันเบาะลงไปค่ะ ทีนี้ก็สามารถเก็บของได้ในแนวยาวเลยค่ะ เดี๋ยวออยพามาชมนะคะ ห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ว้าว ขอบอกว่ากว้างมากนะคะ คือพื้นที่ของ Headroom เนี่ย ออยสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ก็ กว้างมากนะคะ แล้วก็ Legroom ค่ะ นี่ ยืดแขนยืดขาได้หมดเลย และตรงนี้ค่ะ มีที่วางพนักพิงแขนด้วยและที่วางแก้ว และช่องแอร์นะคะ ด้านหลังนะคะ พร้อมกับ ยู เอส บี สอง ช่องตรงนี้ ที่เก็บเอกสารด้านหลัง และพิเศษสุดๆนะคะสำหรับ Honda HR-V RS นะคะ ไฟเปิดแผนที่จะเป็นแบบระบบสัมผัสค่ะ ติด อันนี้เสียงออยนะคะ <laughs> เสียงติดของออยเองค่ะ แต่รุ่น E และ อี แอล ก็มีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นแบบปุ่มนะคะสำหรับ Panoramic Glass Roof นะคะ ก็คือจะเป็นกระจกนะคะ ซึ่งที่ออยบอกไปตอนแรกเนาะเดี๋ยวออยจะพามาชม จะแบ่งจากผู้โดยสารตอนหน้าและตอนหลังค่ะ เนี่ยค่ะ จะแบ่งเป็นช่อง ทั้งสองช่องนี้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ จอดอยู่กลางแดดนะคะ ออยถือว่าไม่ได้ร้อนมากจนทนไม่ได้นะคะ ก็คือมันสามารถกันแสงแล้วก็กรองแสง ยู วี ได้อย่างดีเลยค่ะ และเมื่อเราเปิด Panoramic Glass Roof นะคะ จะทำให้ห้องผู้โดยสารดูกว้างขวางมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ และทุกรุ่นนะคะ ลูกค้าจะได้เบาะหนังเลยค่ะ แต่พิเศษสำหรับ RS นะคะ เราจะเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงค่ะ ซึ่งเพิ่มความสปอร์ตและก็ดูหรูเป็นพิเศษเลยค่ะ HR-V ใหม่ของเรานะคะ ลูกค้าจะได้คุ้มเลยค่ะ ก็คือตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะคะ ลูกค้าจะได้ระบบเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ ซึ่งเป็นระบบ Honda Sensing ค่ะ และฟังก์ชันที่เพิ่มมาใหม่พิเศษสุดๆนะคะ ก็คือระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ค่ะ ทุกรุ่นย่อยนะคะ ลูกค้าสามารถปรับ Drive Mode ได้ถึง สาม ระบบเลยนะคะ คือโหมดสปอร์ตนะคะ Normal Econ ค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกของ Honda เลยนะคะ ที่มีระบบ Hill Descent Control ก็คือระบบควบคุมความเร็วขณะรถลงทางลาดชันค่ะ กดปุ่มนี้ได้เลย ระบบเครื่องเสียงนะคะ หน้าจอเป็นแบบสัมผัสขนาด แปด นิ้วค่ะ แบบ Advanced Touch นะคะ รองรับด้วย Apple CarPlay ระบบสั่งการด้วยเสียง Siri และ Android Auto ค่ะ มาตรวัดพร้อมหน้าจอนะคะ จะเป็นแบบแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ ในส่วนของลำโพงนะคะสำหรับรุ่น RS นะคะ จะมีลำโพงทั้งหมด แปด ตำแหน่งค่ะ รุ่น อี แอล ลำโพง หก ตำแหน่ง และรุ่น E ลำโพง สี่ ตำแหน่งค่ะ ระบบ Air Diffusion System นะคะ จะเป็นระบบ Air ปรับอากาศที่ช่วยกระจายความเย็นแบบหมุนวน เพิ่มความรู้สึกสบายบริเวณห้องโดยสารด้านหน้าค่ะสำหรับรุ่น RS นะคะ เราจะมี Wireless Charger มาพร้อมกับตัวรถด้วยเลยค่ะ แต่สำหรับรุ่น E และ อี แอล ลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะคะ รุ่น RS นะคะ เมื่อลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ กระจกมองข้างด้านซ้ายจะปรับลดอัตโนมัติเมื่อถอยหลังค่ะ กล้องมองหลังนะคะ สามารถปรับได้ สาม ระดับนะคะ และรุ่น อี แอล และ RS นะคะ จะมีระบบแสดงภาพมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนค่ะสำหรับรุ่น RS นะคะ จะมีช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี สอง ช่องแยกซ้ายขวาเลยค่ะ และมี Power Outlet นะคะ หนึ่ง ช่องด้านล่างนี้ค่ะและนี่คือทั้งหมดของรถยนต์ All New Honda HR-V eHEV คันนี้เลยค่ะ อยากให้ทุกท่านนะคะเข้ามาสัมผัสรถตัวจริงนะคะ ที่ Honda Masuk ทั้ง ห้า สาขาได้เลยค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ออยด้วยนะคะ บ๊ายบาย